มอบแล้วรางวัลฉลากกาชาด PEA เผยโฉมผู้โชคดี รับเบนซ์ขับกลับบ้าน ช่วงสายของวันที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมา บริเวณหน้าอาคาร LED คลาคล่ำไปด้วยผู้คนที่มาร่วมแสดงความยินดี กับผู้ได้รับรางวัลจากการซื้อฉลากบำรุงสภากาชาดไทยของ PEA โดยมีรางวัลใหญ่เป็นรถเบนซ์ C-Class โดยก่อนหน้านี้ ณ ห้องประชุมคณะกรรมการ PEA ชั้น 23 อาคาร LED นายสมชัยจรุงธนกิจ รองผู้ว่าการพัฒนาองค์กร และที่ปรึกษาร้านกาชาด PEA เป็นประธานในพิธี และเป็นผู้มอบรางวัล มีนางจุฑาพัฒน์แก้ววัฒนบวร ผู้อำนวยการฝ่ายสังคมและสิ่งแวดล้อม กรรมการและประธานคณะทำงาน เลขานุการร้านกาชาด เป็นผู้กล่าวรายงานการจำหน่ายฉลากบำรุงสภากาชาดไทย ซึ่ง PEA จัดจำหน่ายเป็นประจำทุกปี เพื่อนำรายได้ ทูลเกล้าถวายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี องค์อุปนายิกาสภากาชาดไทย และได้ทำการหมุนวงล้อ ออกหมายเลขฉลากไป เมื่อวันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมา PEA ขอแสดงความยินดี และได้ทำการมอบรางวัลดังนี้รางวัลที่ 1 รถยนต์นั่งเบนซ์รุ่น C200 จำนวน 1 รางวัล ไม่ได้ตกเป็นของใครอื่นไกล ผู้ได้รับรางวัล คือผู้ชำนาญการระดับ 8 กองวิเคราะห์การเงินและจัดการเงินทุนฝ่ายงบประมาณ PEA นางสาวอัชรีแช่มปรีชา รางวัลที่ 2 ยังอยู่ใน PEA คือรถยนต์นั่งโตโยต้า พีอูสจำนวน 1 รางวัล เป็นของหัวหน้าแผนกคลังพัสดุหลัก PEA เขต 3 ภาคเหนือจังหวัดลพบุรี นายมานพคล้ายสุข ส่วนรางวัลที่ 3 รถยนต์กระบะ Isuzu D-Max จำนวน 2 รางวัล เป็นของบุคคลภายนอกที่ร่วมทำบุญกับ PEA คือนายชนะฤทธิ์ดวงงา และนายณัฐกิจบรรณศิลป์ รางวัลที่ 4 ทองคำแท่งแท่งละ 10 บาท จำนวน 30 บาท 3 รางวัล ผู้ได้รับรางวัลมาจาก PEA เขต 3 ภาคใต้จังหวัดยะลา 2 คน คือนางปลื้มใจอาสุวรรณ พนักงานบันทึกข้อมูลระดับ 7 และนายมหมัดบูชาแตะบู พนักงานช่างระดับ 7 ส่วนอีก1รางวัลเป็นของบุคคลภายนอก นายชัยณรงค์ใจช่วง จากจังหวัดมุกดาหารนอกจากนี้ยังได้ทำการมอบรางวัลที่ 5 คือรถจักรยานยนต์ Honda Wave จำนวน 4 รางวัลอีกด้วย
สำหรับปีนี้ทางกาชาดไม่ได้จัดงาน แต่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ยังได้มีการจัด สลากกาชาดซึ่งรายได้จากการจำหน่ายสลากกาชาดนี่ก็นำทุนเกล้าสมเด็จพระเทพ องค์ อุปนายิกาสภากาชาดไทยนะครับ ซึ่งเป็นประจำทุกปีที่การไฟฟ้าส่วนภาคได้นำขึ้นทูลเกล้านะครับ ก็เงินทุนเกล้าก็จะประมาณปีละ 6 ล้านบาทนะครับ